สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมโอ๊ตนะครับเราอยู่ในเกม Minecraft กับซอมบี้ยุคน้ำแข็งนะครับผมก็ อันนี้ขออนุญาตพูดหน่อยละกันนะครับ ว่าตัวของคลิป EP 2 มันมีปัญหาน่าจะเป็นการบันทึกวิดีโอยาวนานเกินไปนะครับ เลยทำให้เกิดคลิปเสียนะครับ ไม่สามารถเอามาทำการ อัดหรือเล่นได้นั่นเองนะครับพูดให้ถูกก็คือคลิปมันไม่สามารถลงได้และมันก็เสียไปเลยนะครับ เหมือนภาพมันหายไปเลยนะครับ เลยเป็นปัญหา ทีนี้ผมเลยต้องมานั่งอัดใหม่นะครับ ที่จริงอันนี้ต้องเป็น EP 3 เนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังก่อนว่า EP 2 นั้นทำอะไรบ้างนะครับ EP 2 นั้นผมได้ทำการปรับแต่งฐานของบ้านนะครับผมโดยที่ไอตัวเนี้ยไอตัวกลางของบ้านเนี่ยผมมาแต่งที่หลังนะครับผม แต่ตัวที่แต่งในคลิปจริงๆ ก็คือป้อมนะครับผม ป้อมปืนนะครับ แล้วก็กำแพงเหล่านี้นะครับผมมาแต่งรอบที่หลังนะครับผมเมาส์ ผมเป็นอะไรเนี่ย เมาส์ผมจะอะไรเลย เฮ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ย โน้ตบุ๊กผมเป็นเอ้ยไม่ใช่โน้ตบุ๊กเมาส์ผมเป็นอะไรเนี่ยเมาส์กับคีย์บอร์ด<laughs> เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ โอเค ก็ หลังจากจบคลิป EP 1เนาะผมก็ได้มาปรับแต่งบ้านในคลิป EP 2 มีป้อมปืน อันนี้เป็นปืนไฟนะครับผมในการยิงแบบรัวๆนะ แล้วก็ผมได้ไปลงเหมืองแอนิดนึงนะไปเอาแร่มานิดนึงคือเอาแร่เหล็กนี่แหละแล้วก็มาทำป้อมปืนนะครับผม แล้วทีนี้ผมก็ได้มาเอาของในบ้านนิดหน่อยนะครับ มาทำของในบ้านเนาะนี่ ก็คือที่ฟาร์มหินนะครับ นี่มันจะฟาร์มอย่างนี้เลย นะ แล้วก็ นี่ตัวของ ตัวร่อนนะครับ ตัวร่อนแร่นะครับผมมันตอนนี้ผมปรับให้มันเป็น copper แล้วไม่ใช่ปรับสิอัปเกรดนะครับผม แล้วก็ให้มันทำเป็นแบบอัตโนมัติ เราแค่เอาของมาใส่ตรงนี้แต่มันยังไม่ใช่อัตโนมัติมันพอนะครับผมต่อมานะครับเป็นฟาร์มที่อยู่ตรงนี้นะครับผมมี2อย่าง ต่อมาคือฟาร์มพืชนะครับ พวกพืชต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ เป็นอ้อย เป็นข้าวนะครับ แล้วอันนี้เป็นบ่อตกปลานะครับ เราจะแค่ทำคราฟเบ็ดตกปลามาแล้วก็ใส่ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ แล้วเราจะได้ของมาในกล่องนี้ อันนี้เป็นฟาร์มต้นไม้เช่นกันนะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทำการไป ลงเหมืองแล้วก็ อาจจะไปเอาวิลเลเจอร์หรือเปล่ายังไม่มั่นใจนะครับ แต่อันดับแรกผมขออนุญาตครับห่างทองก่อนแล้วกันนะครับ โดยที่ผมจะไม่ลงเหมืองแบบปกตินะครับผม ปกติคนอื่นเขาต้อง ลงเหมืองโดยการปักท็อตใช่ไหมแต่ของผมไม่ครับทุกคนของผมจะไม่ เพราะอะไรเหรอ เพราะผมมีเจ็ตแล้วไงล่ะ ไม่ใช่เจ็ตสิไอพ่นเครื่องไอพ่นนี่ครับผม โดยที่ผมไป craft นอกรอบมา ซึ่ง craft ง่ายมากนะครับผม ไอพ่นนี้ craft ง่ายแล้วใช้สะดวกมากนะครับผม นี่ไหนวะ อันไหน อ๋อไม่ได้อยู่เราไม่มีของเดี๋ยวเอาหยิบของก่อน เอา อันนี้เก็บก่อนเก็บก่อนนะครับเก็บก่อน อันนี้เก็บ จึ๊บ มันต้องอยู่แถวๆนี้สิ ไม่เจอฮะ ผมต้องเอาอันนี้มาด้วยนี่ นะ ดูนะมีไหม โผล่ไหมนี่ต้องใช้อันนี้นะครับ อินเรื่องแสงจากนรกเนาะแล้วก็เหล็กที่เผาแล้ว2ไฟแช็ก1 redstone 1แล้วก็หนัง1นะครับผมง่ายมากถือว่าหาง่ายอยู่ถ้าเป็นการลง add-on เนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการลงเหมืองกันแต่ว่าผมต้องใช้ท็อตด้วยนะครับผมตามจริงไม่ต้องใช้หรอก ตอนนี้ผมแค่บินผมก็สบายแล้วแต่มันไม่ได้บินถาวรนะมันจะบินแล้วค่อยๆร่อนนะครับแต่ก็อย่าปล่อยนานเพราะเดี๋ยวแม่งร่วงขออภัย โอเค เราลงเหมืองกันก่อน แล้วผมจะเอาป้อมปืนไปด้วยนะครับป้อมปืนนี่เอาพวกนี้ไปด้วยเอาไปคุ้มกันนะครับผม เอาป้อมปืนไปคุ้มกันเอาอาหารแล้วก็นี่มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ไป เดี๋ยวไปเจอกันในเหมืองครับผม โอเคเรามาถึงในเหมืองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาต ตั้งป้อมไว้ก่อน ตั้งป้อมไว้ก่อนอย่าให้ตัวอะไรพุ่งมาหาผม โอเค พอเราได้ปุ๊บใช่ไหม เราได้แร่แล้วเราได้แร่แล้วก็เก็บแร่ครับ แล้วก็ตีตรงนี้ออกปุ๊บเรียบร้อยคราวนี้เราก็จะได้ป้อมปืนกลับมา เฮ้ยตรงนี้มีแร่เหรอ มีแร่เหล็กโอเค วางไว้ก่อนปุ๊บหนึ่งอัน อย่าให้ตัวอะไรเข้าใกล้ครับอย่าให้ตัวอะไรเข้าใกล้ โอเคแล้วก็วางไว้ตรงนี้หนึ่งอัน เอ้ยเอ้ยอย่า ยิงโดนกันเองอย่ายิงโดนกันเอง ปึ๊บปักไว้ แล้วก็ปักไว้ นะครับปักไว้ปักไว้ ต้องปักไว้เยอะอย่างนี้นะเพราะว่าป้องกันไว้ก่อนนะครับผมต้องการเอาเลขก่อน โอเค ตอนนี้ขุดแร่ก่อนเราต้องการเราแร่เหล็กไปเยอะๆนะครับเพราะว่าจะไปอัปเกรดแล้วก็ถ้าเจอ diamond ก็เอา diamond ด้วย นะ โอเคเราได้แร่เหล็กมาแล้ว กินอาหารกับปึ๊บ แล้วก็อันนี้นะครับผม โอเคแล้วก็มาเอาป้อมปืนตรงนี้ออกนะครับ เอานี้ออกอีกอันนึงโอเค แล้วก็ตรงนี้ เรียบร้อยครับตอนนี้เราได้แร่เหล็กแล้ว แต่เราก็ต้องปีนหาต่อไปนะโอ้โหซอมบี้เพียบเลยอะซอมบี้ตัวเนี้ย อย่าให้ลงแบบมั่วซั่วนะเดี๋ยวร่วงนะครับผม อันนี้นี่แร่เหล็ก ปึ๊บ ปักไว้ปักไว้ คุ้มกันไว้ครับคุ้มกันไว้ อ๋อตรงนี้ไม่ต้องห่วงนี่อ่ะปักไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อน เฮ้ย โอ้โหอ๋อมันยิงตรงนู้นนะครับไอเราก็ไปยิงเราที่ไหนได้มันยิงตรงนู้น โอเค โอเคครับแล้วก็เก็บมาเรียบร้อยนะครับเก็บมาเก็บมา เดี๋ยวมันชี้ขึ้นฟ้านี่คืออย่างอ๋อ มันมีบอสด้วยเหรอเวละ บอสอยู่ไหนอะ เดี๋ยว ถ้ามีบอสด้วยแย่แล้ว เอาละเดี๋ยวเราปักปึ๊บอุ้ยบินขึ้น โอ้ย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  โอ้ยลงน้ำลงน้ำ คุ้มกันผมด้วย โอเค เราตั้งป้อมไว้เราตั้งป้อมไว้ นะครับเราตั้งป้อมไว้เราตั้งป้อมไว้อย่าให้มันเข้ามาหาอย่ามันยิงใส่เราแค่นั้นก็พอแล้วนะครับผม โอ้โห โดนยิงเดี้ยงเลย โอ้ยเจ๊ โอเค เฮ้ยอย่างนี้ง่ายนะ ลงเหมืองเสี่ยงๆหน่อย อันนี้เสี่ยงไม่หน่อยแล้วนะอันนี้เสี่ยงเยอะเลย โอเคเราขุด แร่ครับ เราขุดแร่เราขุดแร่แต่เหมือนมันมีบอส เลือดมันขึ้นอยู่บอกชัดเจนว่ามีบอส อ๋อ มันวิ่งมาแล้ว ปั๊บยิงโดนไหมนั่นนั่นนั่นโดนหมูโดนยิงหมูครับโดนยิงหมู เฮ้ย เดี๋ยวปักทัดไว้ก่อน ปักทัดไว้ก่อนนะครับ ไอ เอาวิ่งลงมา ปึ๊บ ปักทัดปักทัดแล้วเราก็จะได้ขุดได้อย่างสบายใจเพราะมันมีเหล็กเยอะมากนะครับผม เอ้ยใช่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเค ปั๊บผมขึ้นก่อน แล้วก็ปักครับ โอเค ปักทัดไว้ก่อนปักทัดไว้ก่อนอุ้ยลาพิส โอเคลาพิสได้ใช้แน่ โอเค ปักทัดครับปักทัดปักทัดไว้ ปักทัดไว้ปักทัดไว้โอเคตรงนี้มีเหล็ก โอเค โอ้ยตรงนี้ก็มีเหล็ก ผมต้องการแร่เหล็กเยอะๆครับตอนนี้ เราชื่นใจแล้วเกิดเราได้มาหาเหล็กเนี่ย <laughs> โอเค ตอนนี้ฟาร์มเหล็กชิวๆครับเดี๋ยวฟาร์มเหล็กเรื่อยๆก่อนตอนนี้ขออนุญาตฟาร์มเหล็กสักครู่นะครับ เฉียดหัว จึ๊บ เมื่อกี้เฉียดหัวผมมาก ป๊าบ บินขึ้นก่อน แล้วก็วางงี้นะครับวางงี้วางงี้ โอเคเราจะย้ายที่ไปตรงต่อไปนะครับตรงนี้มี lapis กับredstone lapis เอาไอ้พวกนี้สำคัญนะครับเฮ้ยใครตี มาตรงนี้มาตรงนี้ต้องลอยมันมาตรงนี้ โอเคแล้วก็บินขึ้นฟ้าบินขึ้นฟ้า กินอาหารก่อน โอเคผมปัก ปึ๊บ ต้องเอามาล่อต้องล่อมันนี่แหละนี่แหละโดนยิงโดนยิง แล้วก็ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเอาตัวนี้ออก โอเคเรียบร้อยครับแล้วก็ไอ้ใครมันมาจากไหน เรียบร้อยไหมอีกทีนึง อีกทีนึง นั่นแหละ เกือบไป เอา ลาพิษมาลาพิษมา โอเค คิดเห็นมีรูปขนนกคิดในใจละลวงแน่ ดีนะสตาร์ทไว้ก่อน โอเคครับกินอาหาร โอเคเราก็ได้ของผมได้แร่เหล็กมาแค่นี้เองเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วก็ วางป้อมปืน ยิงมาเลยนั่นแหละเรียบร้อยครับ โอเค ไอ้ป้อมปืนร่วง ไอ้มันยิงหัวผมเดี๋ยว เฮ้ย เรียบร้อยตัวแตก ตัวแตกเลย ต้องเอาของใหม่เดี๋ยว เหล็ก สอง อันนี้สอง อันนี้สอง อะไรนะ มันใช้ยังไงนะ หนังเลตโตนไปเช็ค มี โอเคเรียบร้อยเลยเมื่อกี้นี้อ่ะใส่ไปแล้วก็ เราบินไปครับผม โอเคผมมาแล้วเพราะฉะนั้นผมเอาตรงนี้ออก ปั๊บ เอาของกลับมา ของกลับมาให้หมดนะครับ เราอยู่ตรงที่มีไฟหน่อย เดี๋ยวโดนป้อมปืนยิงอีกโอเคใส่ชุดก่อน ปึ๊บปึ๊บโอเคตอนนี้ผมมีปืน <laughs> มีทำไมเยอะแยะวะ โอเคผมไปฟาร์มเหล็กต่อดีกว่า ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่อ่ะ ปั๊บ เรียบร้อยเรียงหนึ่ง โอเค ปั๊บอู้หลบก่อน นะครับโอเคนั้นมีปืนเลเซอร์อยู่ไม่น่าห่วง ยิงมันยิงมัน โอเคเดี๋ยวเราเอาขึ้นบนหน่อย ปึ๊บโอเค ตอนนี้ผมก็จะลงมาขุดแร่ตรงนี้ได้อย่างสบายใจ นะครับ แลกเอาเหล็กเอาเหล็ก มันยิงยับเลยนี่หว่า มันยิงยับเลยนี่หว่าทุกคน แร่เหล็ก โอ้ยตรงนู้นก็มีใช่ไหมแต่ว่ามันอยู่ตรงช่วง มีบล็อกทองด้วยโอเคแต่ว่ามันอยู่ตรงช่วงไอ้นี่พอดี เราต้องคิดก่อนเราต้องคิดก่อนตรงนี้มีแร่เหล็ก เอาอันนี้เก็บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ไปแล้วก็อันนี้ทิ้งนะครับอันนี้ทิ้งเราได้ของที่เราต้องการกลับมาแล้วโอ้ย โอเค เก็บโอเคเก็บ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  เก็บเก็บ เก็บ ปึ๊บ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  แล้วก็ โอเค แล้วก็อย่างนี้ โอเค ปึ๊บโอ้ยลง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  โอเค โอ้ยตรงนี้มีเหล็กอีกเหรอตายแล้วไม่เห็น ตรงนั้นผมเห็นเหล็กอะแต่ไม่เห็นอะตอนแรกอะ ปึ๊บปึ๊บ โอเคเอาตรงนี้มา โอเค ตรงนี้อีกนะครับมันยังมีตรงนี้อีก เฮ้ยเรียบร้อยเดี๋ยว มันมีได้ไงวะเนี่ยไอตัวเนี้ยเดี๋ยว จะยิง โอเค จะแตกป้อมปืนจะแตกเอาป้อมปืนผมแตก เราเสียป้อมปืนไปหนึ่งโอเคบินก่อนบินก่อนบิน บินไว้ก่อนบินไว้ก่อน โอเคฮะ อ๋อมันมีตัวระเบิด เสียดายเหล็กเลยอะ เอาละเหล็กผมจะพังละ ที่ขุดเหล็กผมจะพังละเก็บ โอ้อีกเจ็ดคืนเหรอ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราไปตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ มันมีทอง แล้วก็เหล็ก ปึ๊บอ่ะ เดี๋ยวเราวางอุปกรณ์ต่างๆไว้ที่นี่แล้วกันนะครับ ป้องกันไว้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคเท่านี้น่าจะพอนะแล้วก็ เอาพวกนี้ โอเคเราได้ของมาที่ต้องการแล้วเราก็ทุบออกครับผม เฮ้ยตรงนี้มีเหล็กใช่ไหม อ๋อมีแต่ว่ามันอยู่เตี้ยกันไปแล้วไม่เอา ตรงนี้มี redstone โอเคเฮ้ยซอมบี้ชาวบ้าน น่าสนใจ แต่เราไปหาจุดที่เราเก็บง่ายๆดีกว่า นี่ ตรงนี้ง่ายมากเดี๋ยว ตั้งป้อมไว้ตั้งป้อมปืนไว้ป้อมไว้ตั้งป้อมไว้สามป้อมโอเค โอเคพอได้แล้วก็เก็บแล้วก็ไปดีกว่านะครับผมอยู่นาน ปึ๊บ เฮ้ย มีทองเหรอ โอ้ โอ้ เดี๋ยวนะ ทองมันเยอะจริงแต่ว่า เรายังไม่ได้ต้องการตอนนี้ โอเคเรากลับบ้านดีกว่าเนาะเราจะไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับผม โอเคเรามาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะเอาของเก็บเนาะ อ่ะเก็บของกันไอ้พวกนี้ไม่ต้องใช้ละ เหล็กเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาไปเผานะครับไม่งั้นเราไม่มีแร่ใช้แน่นอนเก็บ เจ็ตเนี่ย ไอพ่นเนี่ยเครื่องไอพ่นเนี่ยผมเก็บไว้ก่อนดีกว่าเก็บไว้ที่นี่แหละนะครับผมดีละ แล้วก็ ถ่านนะครับผมถ่านปึ๊บ นิด อ่ะ ประมาณแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวเอาไปเผา โอเคต่อไปผมไปลักพาตัวชาวบ้านดีกว่าผมว่าสนใจเรื่องการลักพาตัวชาวบ้านมากเลย <laughs> ไม่รู้ทำไมเนี่ยผม โอเคเราจะถ้าผมจะไม่ผิดที่จริงผมแอบไปสำรวจมาแล้วแต่ว่าอยู่แถบฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามนะฝั่งตรงข้ามบ้านผมนี่แหละแต่ปัญหาคือผมจะบินได้ไปช้าๆนะครับผม อ่ะตรงนี้นะครับจะเป็นที่ที่ผมเจอเนาะหมู่บ้านเล็กนะครับไม่ได้หมู่บ้านใหญ่เนาะแต่ปัญหาคือผมไม่ได้เอา pickaxe มาอีกแล้ว มันมีของที่ผมอยากได้อะแต่ผมไม่ได้เอามาโอเคตรงนี้มีข้าวแต่ไม่มีแครอทอะโหล มี golem ผมจะตัดไม้ใหม่ไหมเอาผมจะเอานี่กลับบ้าน อยากได้กลับบ้านอ่ะ ผมอยากได้กลับบ้านอ่ะ โอเคชาวบ้านเหรอชาวบ้านเด็ก จับตอนนี้แหละ ถ้าจับชาวบ้านเด็กที่หลังเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรลำบากเลยผมบอกตรงๆ กว่าจะจับได้นะครับผม โอเคตรงนี้มีอะไร ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับเราก็ไปหาอย่างอื่นดีกว่า เดี๋ยวเราเคาะระฆังดีกว่านะครับผมระฆังอันนี้ ลองเคาะดิ เราก็จับได้เด็กหนึ่งคนนะครับแต่เราไม่รู้จะได้อีกไหมแต่น่าจะได้แหละเพราะหมู่บ้านไม่ใหญ่นะ อ่ะนี่อีกหนึ่ง สองละ ไม่ได้อยากได้นี่เอามา ได้เตียงมาละนะครับผมแล้วหมู่บ้านเล็กอะ หมู่บ้านมันเล็กอะไม่รู้จะทำอะไรละเนี่ยผมตรงนี้มีไหมโอเคตรงนี้มีชาวบ้านนะครับ โอ้โหนี่ไง ชาวบ้าน แล้วก็ข้างบน สองคนนี่แล้วก็อีกหนึ่งคน เรียบร้อยครับ โอเคสิ่งที่ผมเห็นได้คือผมมีของน้อยเดี๋ยวโอ้โหมีขนมปังกับ โปเตโต้นะครับผม โอเคเอาเตียงมา แล้วก็ เก็บอันนี้ เก็บอันนี้ โอเคผมว่าผมต้องเอาไอ้นี่ไปทุกคนเตียง ไม่ใช่เตียงผมต้องเอา ไม้มาตัดเอ้ยทุยไม่ใช่ไม้มาตัดผมต้องเอาไม้อะ มาค้าเป็น pickaxe นะครับแล้วก็จะได้เอาไอ้นั่นไป เดี๋ยวเอา iron golem ไปด้วยแล้วกันนะ โอเคผมได้ละประมาณนี้เนี่ย โอเคนี่แหละแล้วก็เดี๋ยวเอา golem กลับบ้านด้วย นี่รักแม้กระทั่ง golem เลยนะผมบอกไว้ก่อน เดี๋ยวนะไหน อยู่ไหนวะ golem อ๋อ golem อยู่นู่นนะครับเดี๋ยวเรารับ golem กลับบ้าน แล้ว golem มันไม่มีที่ไปแล้วตอนนี้ แล้วมาเดินไปไหน golem อ่ะอึ๊บเรียบร้อยนะครับเรารับ golem กลับบ้านละ ต่อไปก็ไปเอาตัวที่ปรุงยานะครับผมแล้วก็ดูเตียงนอน เตียงนอนมีแค่นี้มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดเอาหมูกับงัวกับแกะกลับบ้านด้วยดีกว่านะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าได้ว่าผมได้ใช้เยอะแน่นอน โอเคตอนนี้คือผมรับเสร็จแล้วรับหมดแล้วด้วยนะครับผมแต่ผมอยากได้ชาวบ้านเยอะกว่านี้ผมขอบินวินโลทุยขอบินวนรอบอีกสักพักแล้วกันนะครับเผื่อเจอ โอเคครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วลงปุ๊บเรียบร้อยเอาของไปเก็บดีกว่า นะผมได้โอ้โหเดี๋ยวนะขอแบ่งเลย แบ่ง อย่าไปรวมกัน อย่าไปรวมกัน เรียบร้อยครับเก็บ อันนี้เก็บสิ่งมีชีวิตไว้นะเก็บสิ่งมีชีวิตกับ มด ถังทองไว้นะครับผมส่วนที่เหลือแยกเก็บ โอเค ต่อไปเราก็เอานี้มาคาเป็นอันนี้แล้วก็ อันนี้เป็นอาหาร แล้วก็อันนี้โอ้โหเผาไม่ถึงเท่าไหร่ อ่ะ ตอนนี้เราก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็จะพากันมาสำรวจนิดนึง อันนี้คือป้อมปืนที่ผมแบบ โคตรดีใจที่ทำเสร็จเนี่ยผมดู มันยิงได้ง่ายๆเลยทุกคน เนี่ย มันยิงแบบเนี้ย มันยิงแบบนี้ดีมากเลยทุกคน พอเราล่อมาปุ๊บอะป้อมปืนมันยิงได้อย่างสบายใจ เนี่ยโดนซ้ายโดนขวาโดนทุกมุม นะครับที่จริงผมอยากทำเป็นอีกมุมหนึ่งแต่ว่าคิดไปคิดมาทำยากนะครับผม เดี๋ยวเราลองล่อจากตรงนี้ดูซิซอมบี้มันจะวิ่งไล่เราไหม โอเค ตรงนี้มีซอมบี้เกิด2ตัว โอเคครับเราล่อมาเดี๋ยวเราล่อลองไปที่บ้านเดี๋ยวดูนี่เห็นไหมพอมันวิ่งปุ๊บน้ำกลายเป็นน้ำแข็งเช็คแค่แล้วอย่างนี้ตัวจะสู้ยังไงปะ แล้วดูนะดูป้อมปืนอ้อแหลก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  ยิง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 ปั๊บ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  โดนยิงยับครับโดนยิงยับโดนทั้งปืนไฟโดนทั้งปืนเลเซอร์ โอ้โหเรียบร้อยไม่ได้เกิดงานนี้เนี่ยผม เดี๋ยวล่อมาล่อมาล่อมาเยอะๆนี่นี่นี่ ล่อมาล่อมาเรียบร้อยครับ เป็นไงเรียบร้อยเสร็จสวย โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับใครชอบมากๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับบ๊ายบาย